อัปเดตล่าสุดค่ำวันนี้ 28 พฤศจิกายน 2568 พายุโซนร้อนโคโตะกำลังเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนกลางเมื่อเจอกับมวลอากาศเย็นที่พายุเหนี่ยวนำเอามาปกคลุมบริเวณประเทศไทย สปป.ลาวและเวียดนาม จับตาพายุลูกใหม่ต่อจากพายุโคโตะจากอิทธิพลของลานีญาพายุลูกนี้จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้เป็นลูกถัดไป ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อัปเดตเส้นทางของพายุโคโตะในวันนี้ พายุโซนร้อนโคโตะศูนย์กลางของพายุมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 54 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าในวันพรุ่งนี้จะทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อน มีกำลังแรงใกล้ศูนย์กลางพายุมีความเร็ว 87 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางของพายุค่อนข้างแปรปรวน คาดว่ายังไม่เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม เคลื่อนไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีความเร็วของลมลดลง ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 59 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในวันที่ 1 ธันวาคม บริเวณประเทศไทย ฝนเริ่มลดน้อยลง โดยเฉพาะภาคใต้ยังมีฝนปล่อยเกิดขึ้นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น บริเวณประเทศไทยทั้งภาคใต้และภาคอื่นๆ ปริมาณฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่อง ระหว่าง 29 พฤศจิกายน ไปจนถึงประมาณวันที่ 2 ธันวาคม จับตาพายุโซนร้อนโคโตะจะเคลื่อนขึ้นฝั่งและอ่อนกำลังลง บริเวณประเทศเวียดนามทำให้มวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงอีกครั้งช่วงวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 6 ธันวาคม หลังจากนั้นพายุลูกใหม่จะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ช่วงประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายนระยะแรก พายุจะเหนี่ยวนำเอามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนมีกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกรอบในวันที่ 9 ธันวาคมไปจนถึง 12 ธันวาคมเตรียมหนาวหนักลมพัดแรงและมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดได้ส่วนปริมาณฝนระยะนี้อาจมีฝนปล่อยได้เพียงเล็กน้อยในแต่ละภาคของไทยภาคใต้ปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอากาศหนาวเย็นช่วงวันนี้วันที่ 28 ไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 29 พฤศจิกายนเพราะมวลอากาศเย็นกำลังแรงประกอบกับลมพัดแรงแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจึงลดลงในช่วงระยะนี้ค่ะ 1-2 วันนี้อากาศยังหนาวเย็นตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนเป็นต้นไปคาดว่ามวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงส่วนบนยอดดอยและยอดภูยังเป็นอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดขอให้พี่น้องทุกท่านระวังฟืนไฟเพราะอากาศแห้งลมพัดแรงหากมีไฟไหม้จะลุกลามได้ง่าย ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคในวันนี้เริ่มมีอากาศหนาวเย็นที่ภาคเหนืออุณหภูมิตัวเลขตัวเดียวหนาวสั่นและภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันด้วยค่ะพรุ่งนี้ช่วงเช้าเตรียมเสื้อกันหนาวหนาๆกันได้เลยค่ะบริเวณภาคเหนือจะมีอากาศหนาวมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าตัวเลขตัวเดียว 8-13 องศาเซลเซียสหนาวจนถึงหนาวจัดได้อุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวันยังอยู่ที่ประมาณ 25-29 องศาเซลเซียสหนาวเย็นกันทั้งวันบนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดเกิดน้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบอุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอยประมาณ 2-8 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีลมพัดแรงมากๆหากเกินกว่า 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวจนถึงหนาวจัดมีลมพัดแรงประกอบด้วยอุณหภูมิลดลงได้อีก 1-2 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเป็นตัวเลขตัวเดียวต่ำกว่าภาคเหนืออยู่ที่ 7-13 องศาเซลเซียสและช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 25-28 องศาเซลเซียสหนาวเย็นกันทั้งวันส่วนบนยอดภูอากาศหนาวไปจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 4-10 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วของลมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกนี้แรงที่สุดในทุกภาคเมื่อเทียบกันค่ะส่วนภาคกลางอากาศจะเย็นจนถึงหนาวมีลมพัดแรงอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อย 1-2 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้ช่วงเช้าต่ำสุดอุณหภูมิอยู่ที่ 12-17 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 26-29 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวมีลมพัดแรงอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14-21 องศาเซลเซียสและสูงสุดอยู่ที่ 27-30 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนของภาคอากาศจะเย็นอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสตอนล่างของภาคเกิดฝนฟ้าคะนองเหลือเพียง20% ของพื้นที่คาดว่าจะมีฝนได้เล็กน้อยที่สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 15-25 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 27-30 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่เท่านั้นค่ะได้แก่จังหวัดตรังและสตูลเพียง 2 จังหวัดอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นมีลมพัดแรง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17-19 องศาเซลเซียส ซึ่งจะมีอุณหภูมิลดลงจากเมื่อวานอีก 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงกลางวันพรุ่งนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาว พัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงต้นเดือนธันวาคม อาจมีอุณหภูมิสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พายุสลายตัว มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงไปด้วย อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นอีก 4-7 องศาเซลเซียส จากเดิมตัวเลขตัวเดียว อาจเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 14-18 องศาเซลเซียส ทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะพายุโซนร้อนกำลังแรงโคโตะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม ช่วงประมาณวันที่ 1-2 ธันวาคม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงบริเวณประเทศเวียดนาม พายุนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ส่งผลให้ลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน อาจมีลมพัดแรงเกิดขึ้นและมีฝนปล่อยได้เล็กน้อยค่ะหลังวันที่ 4 ธันวาคมไปแล้วเตรียมรับมือมีพายุลูกใหม่ก่อตัวอีกครั้ง และจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ หนาวเย็นระลอกใหม่จะหนักกว่าในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ช่วงนี้อุณหภูมิตัวเลขตัวเดียว รอบหน้าอาจหนาวหนักกว่าเดิม ในปี 2568 ถือว่าอุณหภูมิต่ำมากกว่าปี 2567 หนาวจนถึงหนาวจัดบางพื้นที่ ดูแลสุขภาพกันด้วย ด้วยความห่วงใยจากแมวสุขสันต์ทันข่าวค่ะ อัปเดตลมระดับบนที่ 5,500 เมตร หรือ 500 เฮกโตปาสคาล ซึ่งเป็นปัจจัยทางอ้อมที่เหนี่ยวนำเอาความชื้น และเหนี่ยวนำเอาความหนาวเย็นเข้าปกคลุมประเทศไทย ระดับสูงกว่าภาคพื้นดินประมาณ 5,500 เมตร ยังมีลมฝ่ายตะวันออกหรือลมค้าเทรดวินนำพาความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกมายังบริเวณทะเลจีนใต้ การก่อตัวของพายุระยะนี้จึงเกิดขึ้นและเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ได้ เพราะมีลมฝ่ายตะวันออกสนับสนุนให้มีการก่อตัวและการเคลื่อนตัวของพายุจากทิศตะวันออกมายังทิศตะวันตกเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ ลมระดับบนนี้ยังส่งผลให้มีลมฝ่ายตะวันตก คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดพาลงมาปกคลุมบริเวณเมียนมา สปป.ลาวและเวียดนาม เป็นลมพัดตามเข็มนาฬิกาหมุนวนศูนย์กลางของลมพัดตามเข็มนาฬิกาอยู่ที่บริเวณภาคเหนือของไทยและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทยจึงทำให้มีอากาศจมตัว ตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็น มีลมพัดแรงจากการเหนี่ยวนำของลมระดับ 5,500 เมตร คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ลักษณะคล้ายงูเลื้อยสีม่วง คืออากาศหนาวจัดตอนบนของบริเวณประเทศจีน และเมียนมา จะนำพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยลงมาปกคลุมที่เมียนมา สปป.ลาว เวียดนาม รวมทั้งประเทศไทยตอนบนคือภาคเหนือตอนบนด้วยคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนี้จะมีผลให้มีอากาศหนาวเย็นลมพัดตามเข็มนาฬิกาอากาศจมตัวโอกาสเกิดฝนจึงมีน้อยแต่หากมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีนอ่อนกำลังลงอากาศเริ่มอบอ้าวคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกปะทะกับความร้อนชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในปี 2568 เนื่องจากยังอยู่ในเกณฑ์ของปรากฏการณ์ลานีญาค่ะส่วนลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดิน 750 เมตร หรือ 925 เฮกโตปาสคาลในวันนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลมพัดแรงลมหนาวสัมผัสกับตัวมนุษย์ได้เลยค่ะ จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา หนาวจากลมพัดแรง หนาวทั้งลม หนาวทั้งฟ้า หนาวฟ้าคือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน หนาวลมคือลมที่พัดจากประเทศจีนลงมาปกคลุมผ่านบริเวณทะเลจีนใต้ด้วย ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้ ส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมประเภทเดียวกันแต่เมื่อพัดผ่านแผ่นดินจะเรียกว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคเหนือตามลำดับและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นไปด้วยจากลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ค่ำคืนวันนี้ลมระดับฐานเมฆจะพัดแรงที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกบริเวณดังกล่าวจะมีอากาศเย็นมีลมพัดแรงจนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนวันที่ 30 พฤศจิกายนเป็นต้นไปลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดกำลังอ่อนลงพายุเคลื่อนเข้าเรียบชายฝั่งประเทศเวียดนามส่วนวันที่ 4 มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมภาคใต้วันที่ 3 ธันวาคมพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามลมระดับฐานเมฆคือลม 925 เฮกโตปาสคาลจะพัดผ่านปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนวันที่ 4 จะมีลมพัดแรงจนถึงประมาณวันที่ 6 ธันวาคมวันที่ 7 ธันวาคมมีการก่อตัวของพายุและเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้อีกครั้งคาดว่าจะเหนี่ยวนำเอามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกครั้งค่ะส่วนปริมาณฝนที่ได้รับผลกระทบทางอ้อมจากพายุนั้นเกิดขึ้นค่อนข้างน้อยค่ะเนื่องจากบริเวณตอนบนของไทยมีอากาศจมตัวเป็นอากาศหนาวเย็นโอกาสเกิดฝนจึงเป็นเพียงฝนปล่อยได้เท่านั้น และพายุลูกใหม่ที่จะเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณประเทศเวียดนามประเทศไทยจะได้รับผลกระทบทางอ้อมคือมีลมพัดแรงและมีฝนปล่อยได้เท่านั้นเพราะมีอากาศแห้งปกคลุมประเทศไทยมาหลายวันส่วนภาคใต้ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนเป็นต้นไปปริมาณฝนในช่วงเย็นจนถึงค่ำที่เคยตกหนักถึงหนักมากเริ่มลดน้อยลงเพราะทิศทางของลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดจากตอนบนของประเทศจีนผ่านแผ่นดินลงมาปกคลุมแต่หากมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงผ่านบริเวณทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยจะทำให้เกิดฝนตกแช่ตกนานบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างในระยะนี้ลมพัดค่อนข้างอ่อนจึงมีฝนลดลงต่อเนื่องจนถึงวันที่ 12 ธันวาคมค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ